สวัสดีจ้ามาพี่น้อง กินต้มมาม่าเด้อมื้อนี้น้ำมาน้ำตก ลูกชิ้นค่ะ นี่แหละค่ะง่ายๆค่ะมื้อนี้ สาวลั่นก็เลย บ่อยากได้ค่ะมื้อนี้ก็ได้ ขอโทษค่ะไอ มาค่ะ ง่ายๆ วันล้างตู้เย็นของสาวรันนะคะ พรุ่งนี้ <laughs> มาม่าจ้า แต่คือเก่าเหรอค่ะคันสาวรันกิน มาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ห่อนบ่เนาะ เครื่องปรุงสาวลั่นใส่ไปแล้วเด้อค่ะเด้อ มาค่ะ ลูกชิ้น ใส่หมูสับ มาค่ะพี่น้องแซ่บๆจ้ะ อืม เนาะ อืม รีบกินเลยนะพี่น้อง มาม่าจ้ะ เมนูล้างตู้เย็น พรุ่งนี้ซื้อของใหม่เข้าบ้านจ้า เอิ้นสาวลั่นว่าสิไป เบิ่งบักทุเรียนจ้ะ อยากกินทุเรียน มือสาวอารมณ์สาวลั่นอารมณ์ดีเบิดมือค่ะก็ว่าเป็นเนาะ อัน <coughs> ล้าง ตู้เย็นใส่เบิดทุกอย่างดีเลยค่ะหมูสอกหมูสับเอามาใส่เบิด ลูกชิ้น กะโหลกกะลำมาใส่เบิดเกลี้ยงทำความสะอาดบ้านเรียบร้อย ทุกสุก งกมือเอิง สาวร้านสิรีวิวให้เบิ่งมาสาวร้านได้จังมันเนี่ย ถามว่าไปเองได้บ่ไปได้ค่ะ แต่มันหนัก บางทีเราก็เนาะ มันจะพวกขวดนะคะ ส่งขวดซอสนะมันหนัก สาวร้านก็ต้องรอแฟนทุกสุก เอาละค่ะพี่น้อง คลิปสีเงาของสาวร้านกิน <laughs> มันลงมาเป็นค่ะ สิกินต่อค่ะ ลงไหล ลงไหล คลิปก็กินต่อเลยค่ะ ไม่เคยทิ้งค่ะ มึงหุ่นเล่าโหลดค่ะพูดหน่อยๆจ่อยๆ โอเคค่ะจังใดก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์สาวร้านในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะพี่น้องทุกผู้ทุกคน บ๊ายบาย